กระทรวงพาณิชย์เตรียมใช้งานระบบ MOC e-Park เฮ้ย MOC e-Put เฮ้ย MOC e-Petition เฮ้ย ถูกแล้ว
MOC e-Petition คือระบบรับเรื่องร้องทุกข์ออนไลน์ที่พัฒนาขึ้นมาให้ประชาชนได้ร้องทุกข์กันง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องไปต่อคิว แค่มีคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตก็ร้องทุกข์ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะยุ่งยากไหม หรือต้องเรียกให้ใครช่วยหรือเปล่า เพราะ MOC e-Petition ใช้งานง่ายมากครับ เพียงแค่เราเข้าไปที่เว็บ petition dot moc dot go dot th จากนั้นก็ทำการล็อกอินด้วย ไทย ไอ ดี หรือ MOC Account แล้วกรอกข้อมูลเรื่องที่เราจะร้องเรียน แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอ เพราะว่า MOC e-Petition ยังมี tracking number ให้เราสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนได้ตลอดเวลา แถมยังมีระบบ notification แจ้งเตือนความคืบหน้าผ่านทางอีเมลและ ไลน์ notification ให้เราอีกด้วยสำหรับใครที่กลัวว่าข้อมูลจะไม่ปลอดภัยหรือรั่วไหล ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะเขามีมาตรฐานการจัดเก็บและรักษาข้อมูลตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ บอกได้เลยครับว่าปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนครับ